ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้คุณอดิศักดิ์ห้องศิลป์ก็ยังคงนำเราเข้ามาในเรือนเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ไทยลูกผสมนะคะ
ต้นนี้เป็นลูกผสมไม้ไทยเข้ากับไม้ไทยไอยเรศแท้นะฮะไปเข้ากับกุหลาบแม่เมยพันธุ์แท้ของไทยเหมือนกันแม่เมยนี่เป็นสกุลกุหลาบ
เขา ค่ะ
นะฮะแต่ว่าไอยเรศนี่เป็นสกุลลินโคไตริสนะครับคนละสกุลกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสายเลือดใกล้เคียงกันสามารถที่จะผสมได้เป็นลูกผสมที่น่าสนใจมากเป็นไม้ที่ใหม่ในวงการจุดเด่นของไม้ต้นนี้คือสีสันที่เขาออกมานี่สีชมพูสด ระเบียบดีช่อยาวนะฮะออกครั้งละหลายช่อชุดนี้ไม่ใช่ผมเป็นผู้ผสมนะฮะ คือไม่ทราบที่มาที่ไปไม่มีใครรับสารภาพว่าเป็นผู้ผสม
แต่เราสืบค้นได้ว่า
นะฮะ ค้นได้ว่าเป็นกุหลาบแม่เมย
แม่เมย
นะฮะเข้ากับไอยเรศ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นไอยเรศเผือกสีขาวฟอร์มดี อันนี้คุณดึงนี่เป็นคนผสม นะครับเขาเป็นเจ้าของนี่เขาบริจาคให้มา
เพื่อที่จะให้เรามา
เอามาทำพันธุ์
ต่อยอด
ครับที่ติดไปแล้วที่เห็นนี่ติดกับแม่เมยเผือก
ค่ะ ค่ะ
แม่เมยเผือกในประเทศไทยนี่มีต้นสองต้นนะครับเพื่อต้องการให้ออกมาช่อยาว นะฮะแล้วก็สีขาวคือจุดเด่นของไอยเรศเผือกต้นนี้ลักษณะช่อนี่เขาแน่นเขาไม่ห่างฟอร์มนี่ดีมากและออกครั้งหนึ่งนี่4ช่อ
ค่ะ
อันนี้คือคุณลักษณะพิเศษของเขา
ค่ะ
นะครับนี่ลักษณะพิเศษของต้นพ่อแม่
ค่ะ ค่ะ บริเวณนี้เป็นบริเวณเขตหวงห้ามเพราะว่าเป็นที่รวบรวมพ่อแม่
รวบรวมพ่อแม่ที่เราเลือกสรรคัดแล้วว่ามีลักษณะดีพิเศษเพื่อ ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาได้เรียนรู้นะว่าไม้ที่สวยงามผสมออกมาแล้วสวยงามมีลักษณะเหมาะสมอย่างไรที่จะเป็นพ่อแม่
การที่จะพัฒนาไม้พันธุ์แท้ได้แล้วก็คัดสรรคุณสมบัติเด่นๆที่ดีได้เนี่ยเราต้องมีสายตาที่จะ คัดแล้วก็เก็บพ่อแม่ที่มีคุณสมบัติเด่นๆดีๆไว้กับตัวเรา
ครับถูกต้องนะฮะ